สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับน้อง
น้องบี
น้องบีนะครับ วันนี้น้องบีมาซื้ออะไรเอ่ย
มอนสเตอร์ไฮ
Monster High ตัวนี้เลยเป็นรุ่น
เว็บหนึ่ง
ใช่แล้วเห็นบอกวันนี้มีของมาให้ด้วย คืออะไรเอ่ย นี่สไลม์หลังคือเห็นพี่ไบร์ททำไม่สำเร็จใช่ไหม <laughs> หนูก็เลยเอามาให้เดี๋ยวให้ขอดูหน่อย ว้าว มีจดหมายด้วย เดี๋ยวจดหมายค่อยเฟซค่อยไปอ่านแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาแกะดูเลยดีกว่า อันนี้เป็นสไลม์สูตรอะไรอะคะ
สูตรแป้งโย
อะไรนะคะ
แป้งโย
สูตรแป้งโยคี ทำยากไหมคะอันนี้ อันนี้หนูทำเองหรือเปล่า ว้าวทำเองเลยไหนพี่ลองลองลองจิ้มดูดีกว่า ไหนมา อ่าหนูลองหนูหนูหนูเดี๋ยวนะ เล่นยังไงอันเนี้ยหนูจิ้มเลยใช่ไหมให้ไปจิ้มเลยได้เลยใช่ไหม โอ้ยนี่ไง ไม่ติดมือด้วย อันอันนี้หนูใส่ oil ไหมคะ โอ้ไม่ได้ใส่แต่ไม่ติดมือด้วยนะ หนูใส่อะไรบ้างอันนี้เนาะมีแป้งโยคีแล้วมีอะไรอีกคะ
ก็มีครีมทาผิว
ครีมทาผิว หอมมากเลยนะเนี่ย ติดละติดมือละ <laughs> อุ้ยแต่ว่าแต่ว่าแบบ อันที่พี่ไบร์ททำอ่ะคือพอติดมือพี่ไบร์ทมาปุ๊บ มันเละทั้งมือเลยอ่ะคือมันจะมันจะไม่ได้แบบจับตัวกันเป็นก้อนแบบเนี้ย อ๋อ อ่ะแล้วหนูถนัดถนัดสูตรไหนอีกนอกจากสูตรนี้
ก็กลีเซอรีน
กลีเซอรีนบอแรกอันนี้ใส่ไหมคะ ไม่ใส่คือใส่แป้งโยคีปุ๊บมันกลายเป็นอย่างนี้เลยเหรอจริงเหรอ โอ้นั่นเดี๋ยวพี่ต้องไปลองใหม่นะ โอเคเดี๋ยวตอนแรกหนูไลน์มาบอกมาบอกพี่เลยใช่ไหมไลน์หรือเฟซนะไลน์ เดี๋ยวหนู ไลน์สูตรให้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวพี่ลองทำดูอีกทีหนึ่ง อ๋อหนูหนูใส่สูตรมาให้แล้วในนี้โอ้ยขอบคุณค่ะโอเคเดี๋ยวพี่ลองเดี๋ยวพี่ทำตามสูตรนี้แล้วกันนะโอเควันนี้พี่ไปกับน้องบีไปแล้วดีกว่าเนาะเดี๋ยวพี่ไปเล่นสลามต่อไปแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย